กดไลค์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเฉลยตรวจสอบความเข้าใจในหน้า 189 นะคะ และ 190 เนาะ มีอยู่ 2 ข้อรวมทั้งสิ่งที่ได้เรียนรู้ด้วยนะคะ ข้อที่ 1 81,140 ลบด้วยในวงเล็บ 212,360 บวกด้วย 122,155 หารด้วย 145 จากโจทย์มีเครื่องหมายลบบวกหารแต่บวกมันอยู่ในวงเล็บ เงื่อนไขของเราต้องทำในวงเล็บก่อนนะคะ ฉะนั้นขั้นที่ 1 ต้องทำในวงเล็บก่อน ขั้นที่ 2นำมาหาร และขั้นที่ 3 ถึงจับมาลบกันนะ3 ขั้นตอนนะคะ ฉะนั้นวิธีทำวิธีคิดเราก็ต้องจับทำในวงเล็บตรงนี้ก่อน 212360 บวกด้วย 122155 หลักหน่วยบวกกันได้ 5 บวกกันได้ 11 ทดหน้า 1 บวกกันได้ 5 บวกกันได้ 4 3 3 ฉะนั้นในวงเล็บบวกกันได้ 3 3 4 5 1 5 นะคะทำตรงนี้ก่อนนะทำในวงเล็บก่อนนะคะ ก็จะได้เป็น 3 3 4 5 1 5 เขียนแบบนี้เลยนะจากโจทย์นะคะ เราก็จะเท่ากับ 81,140 ลบกับ 334515 หารด้วย 145 ต่อไปขั้นที่ 2 เราก็จับ 334515 หารด้วย 145 ใช่ไหมคะเท่ากับ 80,000 เหมือนเดิม ตอนนี้เราเอา 334515 หารด้วย 145 145 คูณอะไรได้ 3 ไม่มี ขยับมาดูเป็น 2 หลัก คูณอะไรได้ 33 ก็ไม่มี ดูเป็น 3 หลัก 145 คูณอะไรได้ 334 145 คูณ 2 ดูสิ 2 ถ้าคูณ 3 น่าจะเกิน 2 50 2 4 8 9 2 1 2คูณ 2 นะคะ คูณ 2 ได้ 290 ลบกันได้ 4 3ลบ9ไม่ได้ยืมมาเป็น 13 ด้านหน้าโดนยืมเหลือ 2 13ลบ9เหลือ 4 ดึง 5 ลงมา 145 คูณอะไรแล้วได้ 445 นะคะ อ่ะคูณ3นะ3 5 15 3 4 12 13ทดหน้า1 3 1 3 4อ่ะคูณ3ได้435ลบกันได้10ดึง1ลงมา145คูณอะไรได้101 101มันน้อยกว่า145ใช่ไหมฉะนั้นใส่0แล้วก็ดึง5ลงมาต่อเลยนะคะ145คูณอะไรได้1015อ่ะคุณครูคูณ7นะเพราะลงท้ายด้วย5เหมือนกันนะคะ7 5 35 7 4 28 29 30 31ใส่1ทดหน้า3 7 1 7 8 9 10ตรงเป๊ะพอดีเลย ลบกันได้0ไม่มีเศษนะ ฉะนั้นหารกันแล้วได้ 2,307 นะคะ ขั้นด้วยเครื่องหมายลบเนาะ 2,307 อ้าวแล้วเราก็จับ80140ลบ2307ลบกันได้0ลบ7ไม่ได้ยืมมาได้10ด้านหน้าโดนยืมเหลือ3 10ลบ7ได้3 3ลบ0ได้3 1ลบ3ไม่ได้ยืมมาแต่0ก็ ให้เขายืมไม่ได้แล้วก็ยืม8มาค่ะ8โดนยืมเหลือ7 0เหลือ9ตรงนี้เป็น11 11ลบ3ได้4ได้4เหรอได้อะไรลูกได้8นะคะ11ลบ3ได้8ต่อไป9ลบ2เหลือ7 7ดึงลงมานะคะข้อนี้ก็เลยตอบ7 7 8 3 3ได้แล้วข้อ1นะคะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย ต่อไปโจทย์ข้อ2เรามาดูข้อ2นะคะข้อ2ในวงเล็บ 276,580 บวก 181,295 ลบด้วย 3,214 คูณด้วย 116 นะคะ ข้อนี้มีวงเล็บเราก็ทำในวงเล็บก่อนเป็นขั้นที่1ขั้นที่2นำมาคูณค่ะ และขั้นที่3ค่อยจับมาลบกันนะ ตรงนี้ต้องเขียนว่าวิธีทำด้วยนะเด็กๆ วิธีทำ วิธีทำนะคะ เราก็ทำในวงเล็บก่อนตรงนี้นะ บวกกันแล้วได้เป็น 457,875 ใช่ไหมคะ ต่อไปบรรทัดที่ 2 เราก็เอา 457,875 เนี่ย ลบกับ 3,214 คูณ 116 3,214 คูณ 116 ได้เป็น 372,824 นะคะ ลบกัน ตั้งลบก็ได้เป็น 85,051 แล้วเราก็ตอบ 85,051 จบแล้ว 2 ข้อนะคะ ต่อไปสิ่งที่ได้เรียนรู้เนาะ หน้า 190 นะคะ หน้า 190 นะ โจทย์บอกว่า 3,718 หารด้วย 6 หารด้วยในวงเล็บนะ 604 ลบ 578 คูณด้วย 254 มีลำดับขั้นการคำนวณอย่างไรและได้ผลลัพธ์เท่าใดนะคะเขาถามลำดับขั้นยังไงเนาะ จากโจทย์มีวงเล็บ ฉะนั้นต้องทำในวงเล็บก่อนนะ ขั้นที่ 2 ก็คือทำจากซ้ายไปขวาได้เลย เพราะมีเครื่องหมายหารกับคูณสำคัญเท่ากันนะคะ ทำในวงเล็บก่อนแล้วก็ทำจากซ้ายไปขวา ขั้นที่ 1 ลบ ขั้นที่ 2 หาร ขั้นที่ 3 คูณ ขั้นที่ 1 คำนวณในวงเล็บก่อนนะคะ เราก็เอา 604 ลบ 578 ก็เท่ากับ 26 ต่อไปขั้นที่ 2 ขั้นที่ 2 เราก็จับ 3,718 หารด้วย 26 นะคะ หารกันแล้วได้เป็น 143 นะ ต่อไปขั้นที่ 3 ขั้นที่ 3 เนี่ย ตรงนี้ได้ 26 ใช่ไหม แล้วเมื่อกี้เราจับหารไปแล้วได้ 143 ขั้นสุดท้ายก็เอา 143 ไปคูณ 254 นะคะ 143 คูณ 254 คูณแล้วได้เป็น 36322 ได้แล้วนะคะ คำตอบก็คือผลลัพธ์ในขั้นสุดท้ายนะ ข้อนี้ก็เลยตอบ 36322 หรือใครจะเขียนว่าดังนั้น อีกบรรทัดหนึ่งนะ ดังนั้นเนี่ยจากโจทย์เนี่ยนะ เท่ากับ 36,322 ก็ได้นะคะ นี่คือแนวคำตอบนะ 190 คณิตคิดท้าทาย เติม 1 2 3 4 ลงในช่องสี่เหลี่ยมเพื่อให้ได้ผลลัพธ์มากที่สุดและน้อยที่สุดโดยแต่ละข้อใช้ทั้ง 4 จำนวน ข้อที่ 1 นะคะ มีสี่เหลี่ยมอยู่ 4 ช่อง แสดงว่าให้เราใช้ 1 2 3 4 ให้ครบนะ ถ้าให้ได้ผลลัพธ์มากที่สุด เราก็มาดูค่ะ เราต้องใส่เลขที่เยอะที่สุดตรงที่ตัวคูณใช่ไหมคะ คุณครูใส่เลข 3 กับ 4 3 คูณ 4 ได้เท่าไหร่ละ 12 เราก็ต้องบวกด้วยเลขที่เยอะถัดไป เลข 1 กับ 2 อะไรเยอะกว่ากัน เลข 2 ใช่ไหม ฉะนั้นตรงนี้ใส่ 1 นะคะ 2 1 มาดูนะ 3 คูณ 4 เป็น 12 12 บวก 2 เป็น 14 14 ลบ 1 ก็ได้เป็น 13 นะคะ ไม่ได้ทำจากซ้ายไปขวานะ ทำตามลำดับขั้นตอนทางคณิตศาสตร์ก็คือคูณก่อน คูณเสร็จแล้วก็ทำจากซ้ายไปขวานะ ข้อที่ 2 นะคะ อย่างโจทย์ข้อนี้ คณิตคิดท้าทายเนี่ยอาจจะคิดได้หลายแบบนะคะ คิดได้หลายอย่างนะ อย่างข้อที่ 2 เนี่ย คูณก่อนใช่ไหม อยากได้น้อยที่สุด เราก็เอาเลขที่น้อยที่สุดมาใส่ 2 คูณ 1 ก็ได้ 2 บวกอีก 3 ลบ 4 2 คูณ 1 เป็น 2 นะ 2 บวก 3 ได้ 5 นะ 5 ลบ 4 เหลืออะไร 1 นะคะ หรืออะไรดี ข้อนี้มีหลายคำตอบนะคะ ลองใส่ 2 ใส่ 3 ใส่ 1 ใส่ 4 ดู 3 คูณ 1 ก็จะได้ 3 3 บวก 2 ก็จะได้ 5 เหมือนกัน 5 ลบ 4 ก็จะได้ 1 เป็นคำตอบที่น้อยที่สุด ใครได้คำตอบที่น้อยกว่านี้หรือว่ามากกว่านี้ คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์นะคะ